ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องพัสดุนะครับผมพอดีได้มาประมาณสักหนึ่งวันถึงสองวันแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่มีโอกาสที่จะมาแกะให้ท่าน ทาง เอฟ ซี ดูนะครับ เอ่อวันนี้ก็พอจะมีเวลาว่างนะครับผมก็เลยจะมาแกะ กล่องพัสดุกล่องนี้ให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับว่าด้านในกล่องนั้นมันมีอะไรบ้างนะฮะ แต่ว่าหลักๆแล้วที่แอดมินสั่งซื้อนะครับก็เป็นแผนวงจรนะครับก็ เป็นแผ่นวงจร สำเร็จรูปนะครับหรือว่าเป็นวงจรที่เขาสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นแผ่นวงจรของรถแม็คโครบังคับรุ่นหนึ่งห้าห้าศูนย์นะครับ อ่ะเรามาดูตรง แผ่นวงจรเดิมกันเลยนะครับผมตัวนี้คือแผ่นเดิมนะครับก็จะเป็นออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามัน เป็นเพราะสาเหตุอะไรมันถึงเปิดไม่ติดนะครับผม ตัวแผ่นใหม่นี้จะออกเป็นสี ทองแดงนิดๆนะครับ นี่ครับแตกต่างกันเลยนะครับผม ส่วนเนื้องาน รายละเอียดต่างๆ อืมก็คล้ายๆกันนะครับ เป็นพวกตะกั่วบางตัวนี้ก็ยังเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ เพราะว่าเราได้สั่งซื้อมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ผมจะพาท่านผู้ชมมาต่อสายไฟกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับเราก็ควรที่จะมาต่อสายไฟตรงที่จะ เอ่อมาต่อเข้ากับฐานชาร์จนะครับ เวลาเราต่อเข้ากับแผงวงจรเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องมาเดินสายไฟในจุดนี้นะครับผมเราก็ควรที่จะปะกี หรือว่าต่อสายไฟให้เรียบร้อยในส่วนนี้ก่อนนะครับผม มันจะมีรูตรงด้านล่างนะฮะนี่ครับตรงนี้ แล้วก็ไปต่อเข้ากับ เอ่อ ตัวที่รองรับเสียบเข้ากับฐานชาร์จนะครับ นี่ครับตัวนี้นะฮะ ครับ ก็ ประมาณลักษณะประมาณนี้นะครับผม ก็ต่อแล้วก็ พยายามหุ้มฉนวนให้มันดีที่สุดนะครับ เรามาดูตรง นี้กันเลยนะครับ นี่ครับ ตัวสายคู่นี้นะครับที่ผมชี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟบวกลบนะครับผม คือเป็นสายไฟนั่นเอง ตรงนี้จะเป็นสายลำโพงนะครับ นี่ครับ ลักษณะของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้คือแผงวงจรที่มันพังแล้วนะครับ ออกเป็นสีเหลืองๆที่เอามาเทียบกับ แผ่นวงจรตัวใหม่นะฮะ ตัวนี้เป็นแผ่นเก่านะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ตัวแผ่นใหม่นี้จะออกเป็นสีแดงๆนะครับ ผมว่านะ เป็นทองแดง อันนี้คือสายไฟที่เขาแถมมาให้นะครับผม เราไม่ได้ใช้นะฮะ เราก็เอาวางไว้ก่อน อ่ะ เรามาดูแผ่นบอร์ดตัวใหม่กันเลยนะครับผม เรามาไล่สายกันเลยนะฮะ นี่ อันนี้คือฐานชาร์จนะครับผม ฐานชาร์จเราก็ต่อเข้ากับ ตัวที่เราปะกีไปเมื่อกี้นี้นะครับผม แล้วก็มาเข้า นี่ครับ มาเข้าช่องนี้นะครับ นี่คือไฟบวกลบนะครับผม อันนี้ลองเทสแล้วนะครับผม แล้วก็สายนี้ก็จะเป็นสายลำโพงนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูจากลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม เผื่อเมมบอร์ดมันพังแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะครับผม ส่วนสายเนี่ยครับ หัวที่เป็นสีแดงๆนะฮะ ก็เข้าไปเลยครับ พี หนึ่ง นะครับผม ตัวนี้นะครับ ช่องแรกเลยนะครับ แล้วก็ มาตรงปลั๊กเป็นสีออกเป็นสีขาวๆขุ่นๆสีครีมๆนะครับ สีพลาสติกนั่นเองนะครับผมเข้าช่องที่สองนะครับ แล้วก็มาสีสีนี้นะครับ สีนี้เข้าช่องที่สามนะครับ อันนี้เป็นการไล่สายไฟนะครับผม ถ้าเราต่อผิดนี้เราก็ สามารถขยับได้นะฮะ แต่ว่าตัวนี้ผมไล่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสาย limit นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสาย limit ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เอาไปต่อแมคโครนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมก็มาฝากกันนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอตัวลาจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับ